สบายดีพี่น้องเมื่อสมุสุคนหรือฟังลาวหรือฟังใต้หรือตามประเทศสบายดีพี่น้องพี่น้องมือนี้กามาพบมาพ่อก็น้องสมใจกบเกาเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องมือนี้น้องใจเชว่าพี่น้องแบบน้องใจจะเล่าพี่น้องฟังพี่น้องเรื่องน้องใจจะไปนานี่แหละพี่น้องขนเรื่องเรื่องหง่เรื่องโตอย่างดอกพี่น้องพี่น้องน้องใจจะเล่าพี่น้องฟังนะพี่น้องน้องใจกะน้องใจจะนอนอยู่นาพี่น้องเพราะ ไปเบียกอยู่นาไปน้องวันจันทร์นี่แหละเมื่อน้องใจไม่ได้ไปเยียนซองมืออะไรไปน้องเพราะไปส่งปลาไปส่งปลาไปนาไปน้องปลาหยาดทังแม่น้องตอบนี่แหละไปน้องน้องใจไปส่งกับน้องใจกับคาแล้วไปน้องประธานมงขาดมาเลยต้นแรงกับขาดมาเลยอไปน้องคาวันจันทร์นี่จักทันจักผู้ทันไปเยียนไปน้องเขาซิงวันจันทร์นี่จักเสียงเบาจักเสียงนักน้องใจกรบโบดมการไปน้องเนาะอย่ามั่นไปน้องเนาะ ี่น้อง้ำใจจะกันไปนานะครับพี่น้องจะเมนก็เมนยังกะให้ปูอ่านหรือพี่น้อง้ำใจกบฝากให้ปูเลยอ่านพี่น้องพอน้ำใจไปนาชัญงานบะมีจักขีดพี่น้องเฮ้ย้ำใจกะลงกระปูอะไรแล้วพี่น้อง้ำใจกบดีก็ทำคลิปอย่างเดียวพี่น้องส่งให้ปูตัดยังจิบปากวาพี่น้องทำาให้ปูอย่างเดียวพี่น้อง้ำใจเกียมเครื่องของหมดแล้วพี่น้องนี่สามมือพี่น้องนอน พาตั้กองมันยังอันนั้นนะพอแบงก็มืดแล้วพี่น้องจะนอนกะปลาอยู่คนนอนน่นนอนมีหน้าไปอีกนอนพี่น้องไอ้กองพี่น้องเอ้ยกะซ้ำมือนี่ฮดมันต้นพี่น้องแล้วกะฮดลำมันลำมันมดแล้วมีอย่างฮดตากฮดสั้นนะเห็ดมันตากมันเว่านันว่านี่เอ็ดน,นั่นเอ็ดน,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 นี่คุดมันบางทีพี่น้องน้ำใจกระบูปันได้พี่นอ้นบบนนนองเนาะกระลำใจไปหนา้นนำใจเฮ็ดคลิป ส่งให้ผูและปูกะลงยูทูปนะพี่น้องก็เห็นเองเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องสำหรับคลิปเนองสนใจกับอาาไปก่อนพี่น้องเนาะสนใจกับฝากให้พี่น้องกดไลค์และกดติดตามและกดสไครสองน้องสนใจด้วยตัางสองปุรินน้องสนใจนี่แหละพี่น้องกันพี่น้องให้น้องใจฮ็ดคลิปยังกับคอมเมนต์มาสองปุรินน้องสนใจพี่น้องเอ้ยพี่น้องสำหรับคลิปนี่น้องใจกับคลาไปก่อนพี่น้องเนาะใจกับ สมใจกามีคลิปเท่านี้พี่น้องให้ให้แจ้งให้พี่น้องฟังพี่น้องสำหรับคลิปนี้เราน้องสมใจกับคอลาไปก่อนนะสบายดีพี่น้องบ๊ายบายพี่น้องมาพบมาบอก,าบอกัานเด้อ